สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมบัวสวรรค์หรือกัตตาเวียกันค่ะ ต้นนี้ออกดอกมาหลายปีแล้วค่ะ เมื่อสี่ปีที่แล้วได้ทำคลิปดอกบัวสวรรค์ ดอกใหญ่สวยมาก เข้ามาชมกันได้นะคะ บัวสวรรค์ต้นนี้ แม้ว่าต้นจะเริ่มแก่แล้ว แต่ก็ยังออกดอกเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ออกดอกเยอะ บางวันบานพร้อมกันถึงห้าดอกค่ะ ทยอยออกดอกตูมเรื่อยๆด้วยค่ะ เรามารู้จักบัวสวรรค์หรือกัตตาเวียกันค่ะ เป็นต้นไม้มงคล เป็นพืชดอกในวงจิก ตามธรรมชาติพบได้ในประเทศโคลัมเบียเท่านั้น แต่มีการเพาะพันธุ์และสามารถปลูกในประเทศไทยได้ค่ะ ลักษณะทั่วไปของต้นบัวสวรรค์ เป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้นขนาดกลางที่เขียวชอุ่มตลอดปี มีความสูงประมาณ สองถึงแปด เมตร ไม่ผลัดใบ ทรงพุ่มแน่นทึบ ลำต้นเปลือกสีน้ำตาลเข้มค่ะ ลักษณะใบของบัวสวรรค์ ใบมีลักษณะคล้ายรูปไข่กลับ หรือใบหอกกลับ โคนใบสอบ ปลายใบแหลม ขอบใบหยัก แผ่นใบหนา มีสีเขียวเข้มเป็นมัน ใบเรียงเวียนหนาแน่นที่ปลายกิ่งค่ะ มาดูดอกบัวสวรรค์กันบ้างค่ะ วันนี้บานพร้อมกันห้าดอกค่ะ ลักษณะดอก ดอกบัวสวรรค์มีขนาดใหญ่ ออกดอกเป็นดอกเดี่ยว ตามซอกใบหรือปลายกิ่ง มักจะซ่อนอยู่ภายในพุ่มใบ หรือเป็นกลุ่มเล็กๆที่ปลายกิ่ง ดอกมี หกถึงเก้า กลีบ กลีบดอกมีลักษณะหนา รูปใบพาย ยาวไม่เท่ากัน กลีบดอกมีสีขาว หรือขาวอมชมพูสวยงาม โดยส่วนล่างของกลีบจะเป็นสีขาว ส่วนบนเป็นสีชมพู มีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลีบดอกเป็นคลื่นเล็กน้อย รังไข่ใต้วงกลีบ ก้านเกสรเพศเมียสั้น ก้านดอกยาว มีเกสรเพศผู้จำนวนมาก มีสีเหลืองหรือชมพู ปลายเกสรจะงุ้มเข้าหากัน มีลักษณะคล้ายร่มค่ะ นี่คือดอกบัวสวรรค์ที่กลีบร่วงหลุดเกือบหมดแล้ว แต่เกสรยังไม่ร่วงค่ะ การออกดอก บัวสวรรค์จะออกดอกตลอดทั้งปี แต่จะออกดอกมากในช่วงฤดูฝน คือช่วงมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ ดอกจะบานเวลากลางคืน และร่วงภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ดอกบัวสวรรค์ดอกนี้บานช้าหน่อยค่ะ ตอนหกโมงเช้าเริ่มบานเล็กน้อยค่ะ สามสิบ นาทีต่อมา บานมากขึ้น เริ่มเห็นเกสรแล้วค่ะ สิบห้า นาทีต่อมา บานแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ยี่สิบห้า นาทีต่อมา บานเยอะกว่าเดิมค่ะ เห็นเกสรชัดเจนค่ะ สีหวานสวยมากค่ะ จากนั้นก็ทิ้งระยะนานสักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นสองชั่วโมงก็มาดูอีกครั้งค่ะ ดอกบัวสวรรค์บานเต็มที่แล้วค่ะ เมื่อดอกบานเต็มที่แล้วไม่นานกลีบก็ร่วงโรยค่ะ ดอกบัวสวรรค์ที่กลีบร่วงหลุดหมดแล้ว จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้คือกลีบดอกและเกสรที่ร่วงหล่นลงสู่พื้นค่ะ กลีบดอกเพิ่งร่วงใหม่ๆ ยังสดและสวยอยู่เลยค่ะ การสร้างผลบัวสวรรค์ เมื่อกลีบดอกบัวสวรรค์ร่วงหมดแล้ว จะมีผลตามมา ซึ่งต้องรอให้เกสรตัวเมียที่อยู่ตรงกลางดอก ได้รับการผสมกับเกสรตัวผู้ เมื่อการผสมเกสรเสร็จสมบูรณ์ จึงจะเริ่มสร้างผลค่ะ ซึ่งผลบัวสวรรค์มีลักษณะคล้ายรูประฆังคว่ำหรือลูกข่าง ผิวขรุขระ ผลอ่อนสีเขียว เมื่อแก่สีน้ำตาลอมเขียวค่ะ ผลแก่จะมีเมล็ดอยู่ข้างใน เมล็ดมีสีดำ ผิวเกลี้ยงเป็นมัน รูปไข่เบี้ยว และที่ขั้วมีเนื้อสีเหลืองติดอยู่ค่ะ ลองเก็บมาดูหนึ่งผลค่ะ ผลนี้มีสีเขียว ยังอ่อนอยู่ค่ะ ใช้มีดผ่าดูข้างใน มีเมล็ดอ่อนสีเหลืองอยู่ข้างในค่ะ คงอีกนานกว่าเมล็ดจะแก่ค่ะ ไม่เคยเห็นผลแก่ของบัวสวรรค์ต้นนี้เลยค่ะ อาจเป็นเพราะผลร่วงก่อนที่จะแก่ค่ะ เลยไม่เคยเห็นผลแก่และเมล็ดแก่ให้ชมค่ะ การขยายพันธุ์ต้นบัวสวรรค์ทำได้หลายวิธี ทั้งเพาะเมล็ด ตอนกิ่ง และปักชำค่ะ โดยการตอนกิ่งและปักชำให้ผลเร็วกว่าการเพาะเมล็ดที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะออกดอก ซึ่งอาจใช้เวลานานถึง ห้า ปีค่ะ ประโยชน์ของบัวสวรรค์ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะมีดอกที่สวยงามและมีกลิ่นหอมค่ะ เยื่อไม้ของต้นบัวสวรรค์สามารถนำมาทำด้ายได้ค่ะ ลำต้น เนื้อไม้แข็งแรง ใช้ทำเครื่องเรือนและโครงสร้างต่างๆ สรรพคุณด้านสมุนไพร ในอดีต ชาวอินเดียนำใบมาต้ม เป็นยาแก้พิษไข้และหวัดค่ะ ก้านดอกอ่อน สามารถนำมาหมักกลั่น รับประทานเพื่อบำรุงโลหิตและบำรุงธาตุได้ค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นบัวสวรรค์ ต้นบัวสวรรค์ เป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อกันว่า ปลูกแล้วจะนำมาซึ่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อมโยงกับหลักธรรมทางพุทธศาสนาในการเปรียบบัวสี่เหล่า เนื่องจากเป็นดอกบัวที่เกิดบนบก ด้วยความสวยงามและกลิ่นหอม จึงนิยมปลูกเพื่อความสวยงาม และเพิ่มบรรยากาศที่ดีให้กับบ้านค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ ได้นำภาพดอกบัวสวรรค์ที่มีกลีบร่วงโรย และหลุดร่วงลงสู่พื้น พร้อมกับเกสรมาให้ชมกันค่ะ กลีบดอกและเกสรดอกนี้ เพิ่งหลุดร่วงมาใหม่ๆค่ะ สวยงามตามธรรมชาติค่ะ ส่วนกลีบดอกนี้ก็เพิ่งร่วงไม่นานค่ะ สำหรับคลิปนี้เราได้ชมและฟังเกี่ยวกับบัวสวรรค์มาพอสมควรแล้วนะคะ และหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ